สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ NANOW นะคะ เห็นใส่มงกุฎอะไร อันนี้ก็คือมีกิฟแอเรียลอยู่ด้วย แต่ว่าตอนนี้คือใส่มงกุฎอะไร ก็คือเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึง DISNEYLAND ทั่วโลกนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าดิสนีย์แลนด์แต่ละที่เนี่ยมีปราสาท ชื่ออะไรใช้ปราสาทจากเรื่องอะไร inspire มาจากอะไรนะคะ มาทำความรู้จักกับปราสาทดิสนีย์แลนด์ทั่วโลกกันดีกว่าเนาะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าดิสนีย์แลนด์เนี่ยมีที่ไหนบ้าง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบว่าแต่ละ park แต่ละ attraction ของดิสนีย์แลนด์เนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะ ที่แรกซึ่งเปิดในปี 1955 นะคะ ที่นั่นเนี่ยก็คือ Disney Park ที่อนาแฮมแคลิฟอร์เนียนะคะ จริงๆก็คือ Disneyland Resort ต้องบอกว่าชื่อ Disneyland Resort ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในดิสนีย์แลนด์ที่ชอบมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอยู่ตรงนั้นแล้วมันได้spend time แบบต้องบอกว่าถ้าใครจะไปเที่ยวที่นี่นะ ต้องเผื่อนะ 2 วันนะ วันเดียวเที่ยวไม่พอเที่ยวไม่หมดแน่นอนนะคะ ที่ต่อไปก็คือยังอยู่ที่อเมริกาอยู่เมื่อกี้ก็คืออเมริกาเนาะที่ต่อไปก็คืออเมริกาอยู่ที่ฟลอริดานะคะ ที่นี่เนี่ยมีชื่อว่า Walt Disney World ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นดิสนีย์แลนด์ที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดิสนีย์แลนด์จะประกอบไปด้วย2 theme park นั่นเองนะคะ ก็คือ2 park อยู่ข้างใน แต่ว่าที่นี่เนี่ยประกอบไปด้วย4 park นะคะ ก็คือชื่อว่า Animal Kingdom Magic Kingdom นะคะ Epcot และ Hollywood Studio 4ที่ใน park เดียว ถ้าใครไปเมื่อกี้บอกว่าใครไปดิสนีย์แลนด์ที่อนาแฮมต้องมี 2 วัน คิดว่าถ้าใครไปฟลอริดาเนี่ยเตรียมไป 4 วัน เพราะว่า 2 วันคิดว่าไม่พอแน่นอน 100%เพราะว่ามีด้วยกัน 4 park ไปให้ครบไปให้หมดค่ะ แต่ละที่เนี่ยเขามี iconic มี เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป อีกที่หนึ่งคือฮ่องกงดิสนีย์รีสอร์ทฮ่องกงดิสนีย์รีสอร์ทก็คือเป็น park ที่ต้องบอกว่าขนาดเล็กที่สุดนั่นเองนะคะ เล็กที่สุดใน theme park ทั้งหมดนะคะ อันต่อไปก็คือ ดิสนีย์แลนด์ปารีสดิสนีย์แลนด์ปารีสเนี่ยก็คืออยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่นี่เนี่ยก็มี2 park ต่อไปนะคะก็คือที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะโตเกียวดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็คุ้นเคยกันดีเพราะอยู่ใกล้ๆบ้านเราไม่ไกลเนาะ แล้วก็ที่สุดท้ายที่จะพูดถึงนะคะ ที่เปิดไปใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์นะคะเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์เนี่ยโดยประสบการณ์ที่ได้ไปมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในดิสนีย์แลนด์ที่น่าสนใจและประทับใจมากๆ เพราะว่าอะไรหนึ่ง คนมันยังไม่ได้พลุกพล่านขนาดนั้น 2 ก็คือเครื่องเล่นอะเทคโนโลยีแบบล้ำเลิศล้ำเลิศมากจริงๆ คืออะอย่างดิสคือชื่อว่าดิสนีย์แลนด์อะดิสนีย์แลนด์ก็คือเขาก็ต้องทำมาอลังการอยู่แล้วอะแต่ที่สัมผัสมาชอบเครื่องเล่นของดิสนีย์เซี่ยงไฮ้มาก รู้สึกว่าเออเออมันด้วยความที่อาจจะเปิดใหม่ด้วย แล้วก็แบบเทคโนโลยีมันก็เลยแบบ up to date มากที่สุดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ารู้สึกว่าเครื่องเล่นมันแบบ ชอบที่สุดเลยอะมาถึงเรื่องปราสาทของดิสนีย์แลนด์กันบ้างดีกว่าดิสนีย์แลนด์แต่ละที่ทุกคนรู้อยู่มีจุดจุดหนึ่งที่ไปแล้วทุกคนต้องถ่ายรูปก็คือปราสาทดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะคะว่าไม่ใช่ต้องบอกเป็นปราสาทของเจ้าหญิงสิเนาะของแต่ละ เจ้าหญิงว่า อันนี้มาจากเรื่องอะไรเรื่องอะไร inspiration มาจากไหนวันนี้มีคำตอบค่ะ เอาเริ่มจากที่แรกก่อนเลยละกันเริ่มจากที่แรกก็คือ Walt Disney World ที่ฟลอริดานะคะอันนี้เนี่ยปราสาทของเขาเนี่ยได้ inspiration มาจากเรื่อง Cinderella นั่นเองนะคะส่วนปราสาทของ Disneyland Resort นะคะที่ Anaheim California เนี่ยเขาได้ inspiration มาจาก Sleeping Beauty ค่ะ เท่าที่สังเกตเท่าที่ศึกษามานะคะของ Disneyland เนี่ยเขาจะใช้ปราสาทต้นฉบับของ Cinderella กับ Sleeping Beauty แล้วเขาก็จะดูว่าที่ไหนเหมาะกับอะไรมีการ adapt นิดนึงอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทเนี่ยอย่างที่ว่าไปก็คือใช้ของ Cinderella Castle นั่นเองนะคะปราสาท Cinderella ส่วนที่ Disneyland Paris เนี่ยตอนแรกเห็นชื่อนึกว่าเบลแต่ว่า ไม่ใช่ค่ะเป็น ของ Sleeping Beauty เหมือนกันนะ Inspiration เขามาจาก Sleeping Beauty นะคะ ส่วนฮ่องกงดิสนีย์รีสอร์ทเนี่ยพอมาแถบเอเชีย เขาก็เริ่มมีการ adapt มากขึ้นหลังจากที่เขาเปิดจากที่ญี่ปุ่นมาแล้วใช่ไหมเขาก็มาดูที่อย่างฮ่องกงดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ของการรวมปราสาทของ Disney Villain กับ Disney Princess เนี่ยเข้าด้วยกันโดยที่ใช้ Sleeping Beauty เนี่ยเป็นต้นฉบับของปราสาทนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยัง ดึงความผสมผสานระหว่าง ยุโรปเอเชีย Southeast Asia เนี่ยมารวมกันนะคะเพื่อสร้างปราสาทนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะส่วนต่อไปนะคะก็เป็นเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์รีสอร์ทนะคะที่นี่เนี่ยก็เป็นการผสมผสานเหมือนกันแต่ว่าต้องบอกว่าปราสาทที่นี่เนี่ยเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็ เป็นปราสาทที่ มีการลิงก์กับเครื่องเล่นนะคะให้ลอดใต้ผ่านปราสาทไปก็คือสวยมากสวยมากจริงๆนะต้องไปแนะนำคือ สวยอะ ทีนี้เนี่ยปราสาทนี้เนี่ยมัน ต้องบอกว่ามันเป็นปราสาทที่ไม่ใช่ของใครเลยก็คือส่วนใหญ่ก็จะแบบ inspire มาจาก Sleeping Beauty inspire มาจากCinderella ใช่ไหมแต่ปราสาทที่ดิสนีย์เซี่ยงไฮ้รีสอร์ทเนี่ยนะคะก็คือเป็นปราสาทที่ รวมผสมผสานของทุก Princess มาอยู่ด้วยกันเป็นปราสาทเดียวก็คือ create ของ Princess นี้ Princess นี้ Princess นี้มารวมเป็นปราสาทเดียวซึ่งตอนเข้าไปเดินชมปราสาทเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ทางขึ้นเลยนะว่าเขาจะติดรูป Princess คนนี้คนนี้อะไรเงี้ยคือจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยนี่คือ Cinderella นี่คือ Sleeping Beauty อันนี้คือปราสาทที่รวม Princess ของทุกคนนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าปราสาทของดิสนีย์แลนด์ก็คืออลังการงานสร้างต้องถ่ายต้องไปตามถ่ายรูปต้องเก็บให้ครบทุกปราสาทอยู่แล้วนะคะ และคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณร้าน Wish & Co นะคะ ที่สยามพรีเมียมเอาท์เลทแบงคอกนะคะ ที่ให้สถานที่ปราสาทสวยๆในการถ่ายคลิปนี้นั่นเองนะคะ หากใครคิดถึงดิสนีย์แลนด์และชอบสินค้าดิสนีย์อยากมาช็อปสินค้าดิสนีย์หรือว่ามาทานคาเฟ่อร่อยๆไอศครีมน่ารักน่ารักก็เชิญมาที่นี่ได้นะคะ และหากใครแจ้งโค้ดนี้นะคะ CASTLE CASTLE นี้นะคะ จะได้ส่วนลดไปเลย 5% นะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ หรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ และอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ